จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้ากฎเกณฑ์พื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ อย่างเรื่องชีวิตและความตายเนี่ย มันเกิดหยุดทำงานขึ้นมาดื้อๆ ในสถานที่ที่เราคาดไม่ถึงที่สุด อย่างในเรือนจำ
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกบันทึกคดีปริศนาคดีหนึ่งค่ะ ชื่อว่า นักโทษแห่งกาฬสินธุ์ศพที่ไม่ยอมเน่า เป็นเรื่องการเสียชีวิตของผู้ต้องขังที่ดูเผินๆแล้วธรรมดามาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาหลังความตาย มันกลับท้าทายทุกตำราที่วิทยาศาสตร์เคยเขียนมาเลยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลที่มีในมือกัน ไม่ว่าจะเป็นรายงานชันสูตรคำให้การ หรือแม้แต่บันทึกเล็ก ๆ น้อยๆของเจ้าหน้าที่ เพื่อประติดประต่อภาพปริศนานี้ดู ว่าทำไมคดีที่มันเต็มไปด้วยความผิดปกติแบบสุดขั้วขนาดนี้ ถึงถูกสั่งปิดอย่างรวดเร็ว และก็กลายเป็นเหมือนเรื่องต้องห้ามที่ไม่มีใครอยากจะพูดถึงอีกเลยครับ
ห้องขังเดี่ยวหมายเลข 7 เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์คืนวันที่ 14 กันยายน 2025 มีการพบศพผู้ต้องขังชายอายุ 37 ปี ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายกับเมาแล้วขับ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย สภาพที่พบครั้งแรกคือ แค่นอนหงายอยู่บนพื้นเหมือนคนนอนหลับปกติเลยค่ะ
แต่ความไม่ปกติแรกมันเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับคุณผู้ฟัง ในบันทึกของเจ้าหน้าที่เวรเขาเขียนไว้เลยว่า สภาพแวดล้อมตอนที่พบศพเนี่ยมันเงียบสงัดเกินไป
เงียบเกินไป
ใช่ครับ คือเวลาที่คาดว่าเสียชีวิตเนี่ยมันอยู่ระหว่างตี 1ถึงตี 3ซึ่งในเรือนจำเนี่ยนะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาบ้าง
จริงด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเสียงร้อง เสียงทุบประตู หรือเสียงการต่อสู้ ผู้ต้องขังห้องข้างๆ ก็ยืนยันว่าได้ยินอะไรเลยครับทั้งคืน
ในเรือนจำเนี่ยนะคะ จะเงียบ ปกติมันน่าจะเป็นสถานที่ที่ถ้ามีอะไรผิดปกตินิดเดียวต้องได้ยินกันทั้งแถบแล้ว แค่นี้ก็แปลกแล้วนะ
แปลกมากครับ และความเงียบสงัดนั่นก็เป็นแค่ออเดิร์ฟของความแปลกประหลาดที่กำลังจะตามมา
เราเสียชีวิตไปร่างกายก็จะเริ่มแข็งตัวในไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็จะเริ่มมีกลิ่นในวันสองวันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในอากาศร้อนๆอย่างบ้านเรา แต่ศพนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่ทำให้นิติเวชที่เข้าตรวจสอบต้องตกตะลึงไปตามๆกันเลย คือเวลาผ่านไป 3 วัน 5 วัน
ค่ะ
จนกระทั่งครบสัปดาห์ สภาพศพแทบไม่เปลี่ยนแปลงไปจากชั่วโมงแรกที่พบเลยครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ
ในบันทึกของแพทย์คนหนึ่ง เขียนด้วยลายมือตัวเองเลยนะฮะว่า ไม่พบสัญญาณการเน่าสลายใด ๆ ทั้งสิ้น ทั้งที่อุณหภูมิห้องควบคุมอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส
30 องศา
ครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีการบวม ไม่มีสีผิวเปลี่ยน และที่มันพิสดารที่สุดคือ ไม่พบร่องรอยของแมลงหรือตัวอ่อน
เดี๋ยวนะคะ นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยเรียนชีววิทยามาเลยนะ ในอุณหภูมิ 30 องศา แบคทีเรียในร่างกายเรามันควรจะเริ่มย่อยสลายตัวเองจากข้างในแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นี่มันแปลว่าความเข้าใจเรื่องกระบวนการหลังความตายของเราอาจจะมีช่องโหว่เลยคะ หรือว่าเคยมีเคสแบบนี้ในประวัติศาสตร์การแพทย์ที่ถูกบันทึกไว้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คำตอบคือแทบจะไม่เคยมีในลักษณะนี้เลย คือมันมีปรากฏการณ์ที่ศพไม่เน่าได้นะ เช่น การเกิดสภาวะ saponification ที่ไขมันเปลี่ยนเป็นสบู่
อ๋อ
ค่ะ หรือการมัมมี่ตามธรรมชาติในที่ที่มันแห้งแล้วก็เย็นจัดๆ แต่กรณีเนี้ยมันเกิดในห้องขังร้อนชื้นธรรมดาธรรมดา ซึ่งมันขัดแย้งกับเงื่อนไขทุกอย่างที่ว่ามาเลยครับ มันเหมือนกับกระบวนการย่อยสลายทางชีวภาพทั้งหมด ถูกกดปุ่มหยุดเอาไว้เฉยๆ
เหมือนมีใครกดปุ่มหยุด ฟังแล้วขนลุกเลยนะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่หลักฐานอีกชิ้นที่น่าสงสัยแบบสุดๆเลย นั่นก็คือกล้องวงจรปิด
ใช่ครับ กล้องวงจรปิดหน้าห้องขังเดี่ยวของผู้ตาย แล้วก็กล้องอีก 3 ตัวที่ส่องโถงทางเดิน ดับพร้อมกันทั้งหมดเป็นเวลา 6 นาทีพอดีเป๊ะ
6 นาทีเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่เวลาตี 2.12 ถึงตี 2.18
โอ้6 นาทีพอดีเป๊ะ มันเจาะจงเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแล้วนะคะ เหมือนมีคนรู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำอะไรบางอย่าง แล้วสาเหตุที่กล้องดับล่ะคะ ไฟตกล่ะคะ
ตอนแรกทุกคนก็คิดอย่างนั้นครับ แต่พอทีมช่างเทคนิคเขาตรวจสอบ กลับไม่พบร่องรอยการตัดไฟ ไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจร และที่แปลกที่สุดคือ แม้แต่ระบบไฟสำรองหรือ UPS ที่เปรียบเสมือนแบตเตอรี่ฉุกเฉิน
ค่ะ ที่มันควรจะทำงานทันทีที่ไฟดับ
ใช่ครับ ตัวนั้นก็ไม่ทำงานไปด้วย
เอ้า
มันเหมือนกับว่าไม่ใช่ไฟดับ แต่เป็นระบบถูกสั่งปิดทั้งหมด พร้อมกันอย่างมีเป้าหมาย
เท่ากับว่าเรามีช่วงเวลา 6 นาทีที่เป็นจุดบอดทางข้อมูลพอดีเป๊ะ ในช่วงเวลาที่คาดว่าเสียชีวิต แล้วศพก็มีสภาพผิดธรรมชาติสุดๆสองเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกันแน่ๆ แล้วผลการชันสูตรอย่างเป็นทางการว่ายังไงคะ ในเมื่อสภาพศพมันประหลาดขนาดนี้
นี่คืออีกจุดที่น่าแปลกใจครับ ผลชันสูตรอย่างเป็นทางการที่ออกมา สรุปสั้นๆ แค่ว่า เสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นขณะนอนหลับ
อืม
ไม่พบสารพิษในร่างกาย ไม่พบแอลกอฮอล์เกินกำหนด และไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆเลยครับ
หัวใจหยุดเต้น แค่นั้นเหรอคะ มันดูง่ายเกินไปหน่อยไหม แล้วเรื่องศพไม่เน่าล่ะคะ ผลชันสูตรไม่ได้อธิบายเรื่องนี้เลยเหรอ สองอย่างนี้มันดูขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรงเลยนะ คือหัวใจหยุดทำงานไปแล้ว แต่เซลล์อื่นๆในร่างกายกลับไม่ยอมตายตามไปด้วยเนี่ย
ถูกต้องครับ นั่นคือสิ่งที่รายงานฉบับสรุปไม่ได้เน้น แต่ถ้าไปดูในรายละเอียดที่หน้าท้าย จะพบความผิดปกติภายในร่างกายอีก 3 อย่างที่น่าทึ่งมาก อย่างแรกคือ เลือดไม่จับตัวเป็นลิ่ม ทั้งที่ควรจะเกิดภายใน 24 ชั่วโมงหลังเสียชีวิตแล้ว
อืม
2 คือ อวัยวะภายใน เช่น ตับ ไต หัวใจ ยังคงสภาพสดใหม่เหมือนเพิ่งหยุดทำงานไปไม่นาน และ 3 คือ ผิวหนังยังคงมีความยืดหยุ่นสูงมาก ไม่แห้งหรือแข็งกระด้างเลย
ในบันทึกมีคำพูดของแพทย์คนหนึ่งที่เปรยขึ้นมาลอยๆว่า เหมือนศพถูกนำไปแช่แข็งทันทีหลังเสียชีวิต แต่ที่นี่ไม่มีห้องเย็น ดิฉันว่าประโยคนี้มันสรุปความเหนือจริงทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยนะ
ใช่ครับ มันเป็นไปไม่ได้ในทางกายภาพ แต่หลักฐานที่เห็นมันฟ้องแบบนั้น ด้วยข้อมูลที่ขัดแย้งกันไปหมดแบบนี้ ทีมสืบสวนเองก็ต้องปวดหัวหนักเลย มีการตั้งทฤษฎีกันภายในหลายอย่าง แต่ไม่มีอันไหนที่สมบูรณ์พอจะบันทึกลงในสำนวนคดีอย่างเป็นทางการได้
โอเค ทีมสืบสวนต้องมีทฤษฎีในใจบ้างล่ะค่ะ ถึงแม้จะไม่กล้าเขียนลงไปก็ตาม พอจะรู้ไหมคะว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ เขาให้น้ำหนักกับ 3 ทฤษฎีหลักๆ ทฤษฎีแรกคือ อาจเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน หรือที่เรียกว่า SADS
SADS Sudden Arrhythmic Death Syndrome ก็คือภาวะที่คนแข็งแรงๆอยู่ดีๆ หัวใจก็เกิดลัดวงจรขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตไปเลยใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ตรงกับผลชันสูตรที่บอกว่าหัวใจหยุดเต้นนี่นา
ตรงกันในแง่ของสาเหตุการตายครับ แต่มันก็ยังไม่ตอบคำถามที่ใหญ่ที่สุดอยู่ดี
ว่าทำไมศพถึงไม่เน่า
ถูกต้องครับ SADS อธิบายได้แค่ว่าทำไมถึงเสียชีวิต แต่ไม่ได้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายหลังความตายเลยแม้แต่น้อย ทฤษฎีนี้เลยถูกมองว่าตอบคำถามได้ไม่ครบ
โอเค งั้นทฤษฎีแรกตกไปแล้ว ทฤษฎีที่2ล่ะคะ หรืออาจจะเป็นยาพิษล้ำยุคอะไรบางอย่างที่ยังตรวจไม่เจอ
เป็นไปได้ครับ นั่นคือทฤษฎีที่ 2 คืออาจถูกวางยาด้วยสารกดประสาทชนิดพิเศษ ที่ออกฤทธิ์เร็วและสลายตัวเร็วมาก จนเครื่องมือทั่วไปตรวจไม่พบ
อืม
ซึ่งในทางทฤษฎีมันมีสารเคมีแบบนั้นอยู่จริง แต่ปัญหาก็คือ มันไม่มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนเลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่พบร่องรอยการฉีดยา ไม่พบสารตกค้างใด ๆ ในกระเพาะอาหาร มันจึงเป็นแค่การคาดเดาล้วนๆครับ
โอเค ถ้าไม่ใช่ยาพิษ ไม่ใช่โรคประจำตัว งั้นก็ต้องมีคนทำ ซึ่งก็นำไปสู่ทฤษฎีเรื่องการจัดฉากใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือทฤษฎีที่ 3 คือมีการเคลื่อนย้ายศพ อาจจะเสียชีวิตที่อื่นด้วยวิธีอื่น แล้วถูกนำมาจัดฉากไว้ในห้องขังให้เหมือนเป็นการนอนหลับตายไปเฉย
แต่ทฤษฎีนี้ก็มีช่องโหว่นะคะ
ๆ การงัดแงะการต่อสู้ หรือการลากศพเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญที่สุดคือ มันก็ยังวนกลับไปที่คำถามเดิมอยู่ดีว่าทำไมศพถึงไม่เน่า ต่อให้จัดฉากได้เนียนแค่ไหน ก็ไม่มีใครจัดฉากให้ศพไม่เน่าได้
เอาจริง ๆ นะคะ เป็นไปได้ไหมว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้อนกันพอดี คือกล้องวงจรปิดเสียเพราะเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ในคืนนั้น แล้วบังเอิญว่าผู้ตายก็มีภาวะร่างกายที่แปลกประหลาดมาก ๆ ที่ทำให้ศพไม่เน่าพอดี อาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ดีครับ หรือที่เรียกว่าทฤษฎีเรื่องบังเอิญ แต่ในทางการสืบสวน ความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบเกินไป มักจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ
อืม
การที่กล้อง 4 ตัวรวมถึงระบบสำรองไฟดับพร้อม ๆ กันเป็นเวลา 6 นาทีพอดีเป๊ะ ในคืนเดียวกับที่มีการเสียชีวิตอย่างปริศนา โอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้โดยบังเอิญ มันน้อยจนแทบจะเป็นศูนย์ สุดท้ายเมื่อทุกทฤษฎีมีช่องโหว่ไปหมด ทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือ การเลือกเชื่อผลชันสูตรอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ปิดคดี
ใช่ครับ คดีนี้ถูกสรุปว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ และปิดแฟ้มลงในเวลาเพียง 13 วันหลังพบศพ
13 วันเองเหรอคะ เร็วมาก
เร็วผิดปกติครับสำหรับคดีที่มีเงื่อนงำซับซ้อนขนาดนี้ หลายคนมองว่ามันเป็นการหาทางลงที่เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย และเพื่อไม่ต้องตอบคำถามที่พวกเขาเองก็ไม่มีคำตอบ
โห ปิดคดีใน 13 วัน สรุปว่าเป็นการตายตามธรรมชาติ ทั้งที่สภาพศพมันฝืนธรรมชาติขนาดนั้น แล้วสุดท้ายทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ กลายเป็นว่าเราเหลือแต่คำถามที่ไม่มีคำตอบเต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นในช่วง 6 นาทีที่กล้องดับ มีเทคโนโลยีหรือปรากฏการณ์อะไรที่สามารถหยุดเวลาของร่างกายมนุษย์หลังความตายได้ในอุณหภูมิห้องปกติ แล้วทำไมร่างของผู้ตายถึงไม่เน่าเปื่อยเลยตลอด 2 สัปดาห์ที่มีการเก็บรักษาไว้คะ
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า บางทีคำถามที่เราตั้งกันมาตลอดอาจจะผิดก็ได้ แทนที่จะถามว่าใครเป็นคนทำบางทีคำถามที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเขา
อืม
คดีนี้อาจจะถูกปิดไปแล้วในทางกฎหมาย แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ปริศนานี้ยังคงเปิดกว้างอยู่ มันท้าทายความเข้าใจพื้นฐานที่สุดของเราเกี่ยวกับเส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ปริศนาที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การตาย แต่เป็นสภาวะหลังความตายที่ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ใด ๆ ที่เรารู้จักเลยครับ